สวัสดีนะคะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็เจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะเราบทใหม่นะคะ บทใหม่เราบทใหม่ วันนี้จะอ่านบทใหม่ก็คือบทที่หกเรื่องพลังงานคือชีวิตนะคะ บทนี้จะเรียนเรื่องพลังงานกันนะคะ ว่ามีพลังงานอะไรบ้าง พลังงานคือชีวิต แสดงว่าชีวิตนี้ขาดพลังงานไม่ได้นะคะอ่าดูภาพกันนี่ในห้องเป็นในห้องเรียนใช่ไหมคะ ในห้องไม่ใช่สิ ในบ้าน ในบ้านนะคะ ไม่ใช่ห้องเรียนนะลูกนะ ในบ้านในบ้านนี้ในมีครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่ มีลูกๆนะคะ ก็นั่งสนทนาพาทีกันที่โต๊ะอาหาร ดูจากภาพนะลูกนะ จากภาพเป็นโต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็มีบทร้อยกรองข้างล่างด้วยอ่าเดี๋ยวคุณครูนิดลากเลื่อนมาให้ดูบทร้อยกรองกันนะคะอ่าเดี๋ยวอ่านบทร้อยกรองซะก่อนนะ เตรียมอ่านบทร้อยกรองนะคะ พร้อมหรือยังอ่าพร้อมเดี๋ยวคุณครูนิดขยายอีกนิดนึง ชัดนะคะอ่าจะอ่านให้คุณครูนิดอ่านให้ฟังก่อนก็ได้นะคะ แล้วหนูก็ฝึกอ่าน เวลาอ่านออกเสียงสระพยัญชนะให้ชัดเจนนะลูกนะ ออกดังๆชัดเจนเลย เวลารายงานตัวก็รายงานตัวดังๆชัดๆนะคะ ไม่ใช่รายงานตัวอยู่ในลำคอ พูดเร็วเกินไปฟังไม่ชัดนะลูกนะ พูดช้าๆ อ่านหนังสือก็อ่านช้าๆนะคะมีหลายคนสามารถเป็นตัวอย่างได้หลายคนเลยนะคะ ที่อ่านช้าๆชัดๆนะคะ คุณครูยกตัวอย่างไปแล้ววันก่อนว่ามีปิยวัฒน์ มีวรรณสูตร มีชุติการ มีสสิขวัญ นี่เขาอ่านอ่านช้าอ่านชัดคนอื่นก็อ่านได้เหมือนกัน แต่หนูอ่านเร็วเกินไปนะคะ ต่อไปต้องปรับปรุงนะคะมาดูอ่านพร้อมกันนะคะ บทนี้มีความหมาย ทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้น ชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบกล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่างแยบคาย คำขวัญฉายแววเฉียบคม อีกครั้งนะคะ บทนี้มีความหมาย ทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้น ชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบกล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่างแยบคาย คำขวัญฉาย แววเฉียบคม นี่อ่านช้าแบบนี้นะลูกนะ มีคนที่อ่านได้คุณครูนึกได้อีกแล้ว คนที่อ่านคล่องที่ส่งมาอ่านคล่องมีใครอีกนะ มีตะวัน เห็นไหมตะวันก็ก็อ่านคล่องขึ้นเยอะเลย มีธัญญา นี่ก็อ่านคล่องขึ้นเยอะนะลูกนะ คนอื่นก็ปรับปรุงตัวด้วยนะ มีใครอีกนะ มีโชติกา นะคะ จากหนูอ่านไม่คล่อง เดี๋ยวนี้หนูอ่านคล่องขึ้นแล้ว เพราะเขาทำส่ง คนที่คุณครูเอ่ยชื่อมาเหล่านี้ นะคะ เขาทำงานส่งเป็นประจำนะคะ เขาจะไม่เป็นดินพอกหางหมูนะลูกนะ อ่านส่งประจำ อ่านเสร็จแล้วหนูต้องทำงานให้เสร็จก่อน ถึงอ่านหนังสือให้ครูฟัง จำเอาไว้นะคะ ส่งแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงอ่านหนังสือให้ครูฟัง นะคะ ถ้าคนไหนมาอ่านหนังสือให้ครูฟังก่อน งานยังไม่ส่งเลย คนนั้นจะโดนตัดคะแนนนะคะ แสดงว่าหนูไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่คุณครูบอกนะคะ อ่า ต่อไป เราจะเปิดหน้าต่อไปนะคะ เราจะไปอ่านหนังสือในหน้า แปดสิบหก กันเลย เรามาดูหน้า แปดสิบหก กันนะคะ อ่า ในหน้า แปดสิบหก และหน้า แปดสิบเจ็ด ที่เราจะต้องอ่านหนังสือ เขากำหนดสถานการณ์ไว้หลายสถานการณ์ สถานการณ์แรกคือที่บ้าน แสดงว่าเหตุทั้งหมดจะเกิดขึ้นที่บ้านนะคะ ฟังนะ ที่บ้านเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องอ่านด้วยนะคะ เสียงต้องชัดนะ ไม่ต้องรีบช้าๆ ถึงตรงไหนเว้นวรรค เราก็เว้นวรรคด้วย หยุดหายใจ เหมือนที่ครูนิดพูดนะตอนเราเรียนนะคะ ที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าว ทางโทรทัศน์ดังชัดเจน พรุ่งนี้ ตั้งแต่หกนาฬิกา ราคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตรละห้า สี่สิบสตางค์ นะคะ นี่คือเครื่องหมายคำพูดนะ เสียงข่าวประกาศขึ้นราคาน้ำมันนะคะ สี่สิบสตางค์นะ อ่า ต่อไป โอ้โห ดูดีๆนะคะ โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้ว หรือ เหรอนะลูก เหรอนะไม่ใช่หรอนะ สระเออ จำไว้นะคะ ต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อน พ่อพูดและรีบคว้า คำควบกล้ำเห็นไหม คว้ากุญแจ ขับรถออกจากบ้านไปทันที อ่านช้าๆอย่างนี้นะลูกนะ โอ๊ย เป็นคำอุทานนะ โอ๊ย แย่เลย ของต้องแพงขึ้น เงินไม่พอใช้แน่ๆ แม่ร้องเสียงดัง ลูกๆนั่งงง เกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อน ออกเสียงชัดเจนนะลูกนะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้าน มีน้ำมันขึ้นราคานะคะ นะคะ คุณแม่เลยไม่ชอบแล้วทีนี้ของต้องแพง อ้าว ต่อไป ผ่านจากที่บ้านแล้วมาเหตุการณ์ที่ตลาดบ้าง อ่า ดูที่ตลาดกันนะคะ อ่า เหตุการณ์ที่ตลาดนะ เดี๋ยวครูจัดหนังสือดีๆ อ่า มาดู ที่ตลาด เห็นไหมในตลาดมีขายของ มีพ่อค้า มีคนขายของ มีแม่ค้า พ่อค้านี่ขายของเต็ม มีคนซื้อของ เห็นไหม คนนี้ซื้อ คนนี้เป็นแม่ค้า คนนี้เป็นลูกค้า ที่ตลาด แม่ค้ายื่นถุงใส่ของให้ลูกค้า แล้วก็บอกว่าทั้งหมด สามสิบสอง บาทค่ะคุณ สามสิบ บาทถ้วนๆได้ไหมแม่ค้า ลดราคาลงหน่อย นี่ลูกค้าถามต่อรองราคาอยากต่อราคานั่นเอง แม่ค้าเลยตอบว่าโถ โถ คุณ เห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวญ ครวญคำควบกล้ำนะลูกนะ โอดครวญอย่างน่าสงสาร เห็นไหม แค่น้ำมันแพง ของในตลาดก็แพง แม่ค้าขาย สามสิบสอง บาท ลูกค้าขอต่อ สามสิบ บาท แม่ค้าบอกว่าโถคุณ เห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ แม่ค้าโอดครวญก็คือพูดให้น่าสงสารนั่นเองนะคะ ว่าถ้าสมมติลดราคาไม่ได้ก็จะขาดทุนนั่นเอง อ่า มา ปัญหาเดียวเลยนะคะ แค่น้ำมันขึ้นราคานะลูก อ่า ต่อไปมาดูที่ร้านอาหารบ้างนะคะ ต่อไปนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหาร อ่า โอเค อ่า คุณครูนิดจัดให้ดีๆนะคะ อ่า ดูนะคะ ที่ร้านอาหาร เห็นไหม ในร้านอาหาร มีพ่อ มีคนทำกับข้าว มีคนนั่งทานข้าว เนี่ยมีร้านอาหาร เจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้าง โอ้ คนนี้เป็นเจ้าของร้านนี่ลูกจ้างนั่งปรับทุกข์กันนะคะ ปรับทุกข์ก็คือนั่งคุยเรื่องต่างๆที่มันเริ่มจะมีปัญหาแล้วนั่นเองเขาเรียกปรับทุกข์ มีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยอยู่ สองถึงสาม คนเนี่ย สอง สองคน แค่สองสามคนเอง น้ำมันขึ้นราคา แก๊สขึ้นราคา อาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตาม ต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ เห็นไหม เจ้าของร้านปรับทุกข์กับลูกค้าว่าน้ำมันมันขึ้นราคานะ แก๊สก็ขึ้นราคาด้วย น้ำมันกับแก๊สขึ้นราคา อาหารก็ต้องขึ้นราคาตามนะคะ แล้วเขาปรับทุกข์ว่าต่อไปเนี่ยถ้าอาหารขึ้นราคาราคาแพงขึ้นใครล่ะจะมาเข้าร้านเรา ลูกจ้างเลยบอกว่าถ้าเราต้องปิดร้าน แล้วเราจะไปทำอะไรกันดีละครับลุง เห็นไหมลูกค้าบอกว่าถ้าเราปิดร้านแล้วเราทำอะไรกันดีนี่มันเป็นการเขาเรียกว่าปรับทุกข์นั่นเอง เหตุผลก็คือตั้งแต่ที่บ้านมาที่ตลาดมาที่ร้านอาหารเกิดจากราคาน้ำมันแพงขึ้น สี่สิบ สตางค์นั่นเองนะคะ เอามาดูต่อเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งคือที่โรงเรียน เรามาดูสถานที่ต่อไปนะคะ ก็บอกว่าที่โรงเรียนนะ เหตุการณ์เกิดที่โรงเรียนแล้วนะคะ เห็นไหม ที่โรงเรียนนี่มีนักเรียนมีคุณครูนั่งกันอยู่ตอนพักมั้งตามใต้ต้นไม้นะคะ ไม่ได้อยู่ในห้อง อ่า เขาคุยกันว่าอย่างไร อ่า มาดูซิ เป็นอะไรกันคะเด็กๆ อ่า คุณครูมาถามนั่นเอง ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลย เกิดอะไรขึ้น ครูประจำชั้นทักทายเด็กๆ ทักทายนักเรียน อ่า แต่นักเรียนครูประจำชั้นเห็น ถามว่าเป็นอะไรกันเด็กๆ ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลย อ่า คุณครูครับ แค่น้ำมันขึ้นราคา พ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยว ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย อ่า เด็กไม่สบายใจเพราะน้ำมันขึ้นราคา คุณพ่อคุณแม่ไม่พาไปเที่ยวนั่นเอง นี่คือคนหนึ่งตอบคุณครูนะคะ อีกคนหนึ่งตอบอีกว่า คุณครูขา หนูกินอาหารเมื่อเช้าไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้หนูนิดเดียว เขาบอกว่าน้ำมันแพง กินแค่นี้ก็แล้วกัน อ่า นี่ปัญหาของเด็กผู้หญิงนะคะ คนแรกผู้ชายบอกว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหม ตามสัญญาคุณพ่อคุณแม่ ผู้หญิงอีกคนบอกว่าเขากินอาหารไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้นิดเดียว แล้วแม่ค้าบอกว่าเพราะน้ำมันแพง น้ำมันขึ้นราคานั่นเอง อ่า มาดูต่อ มาดูต่อ อ่า มาดูต่อนะคะ อ่า นักเรียนอีกคนนึงตอบคุณครูว่า บ้านผมมืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันที อ่า ผู้ชายคนหนึ่งบ้านเขามืดนะคะ แสดงว่าแต่ก่อนก็เปิดไฟทุกดวงเลยสว่างไสว แต่มามาเจออย่างนี้ คุณแม่บอกให้ปิดไฟที่ไม่ใช้ มันก็จะมืดไปนิดนึง เพราะน้ำมันแพงนั่นเองนะคะ ต่อไปอีกคนบอกว่า หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้ บอกว่าเปลืองแก๊ส อ่า อีกคนเจอปัญหาแล้วก็ชอบอาบน้ำอุ่นใช่ไหม วันนี้ต้องอาบน้ำเย็น เพราะแก๊สขึ้นราคาราคาแพง คุณป้าก็เลยไม่ต้มน้ำให้ อ่า อีกคนอีกก็บอกว่าปัญหาอีก อีกคนที่ก็หน้าตาไม่สดชื่นนะก็ตอบคุณครูว่า ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำไม่ประหยัด อีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้ คนนี้เจอปัญหาก็บอกว่าปกติเขาชอบอาบน้ำ พี่ก็เลยว่าให้ว่าไปเล่นน้ำทำไม ไม่ยอมประหยัดน้ำ ใช้น้ำสิ้นเปลือง อีกหน่อยก็ไม่มีน้ำใช้นะ นี่คือสาเหตุที่เด็กๆหน้าตาไม่สดชื่นนะคะ เขาก็ตอบคุณครูกันคนละอย่างของตัวเองที่ตัวเองมีปัญหา อ่า มาดูต่อนะ อ่า มาดูต่อ อ่า เดี๋ยวคุณครูนิดเลื่อนนะคะ อ่า คุณครูนิดเลื่อนนะ อ่า มาดูต่อนะคะ เราบอกว่า เออหนอ แค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียว กระทบไปถึงน้ำ ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกๆคน นั่นเห็นไหมผลกระทบนะคะ แค่น้ำมันขึ้นราคาแค่นั้นทำให้เราต้องช่วยกันประหยัดน้ำ ทำให้เราต้องช่วยกันประหยัดไฟฟ้า ช่วยกันประหยัดแก๊สหุงต้มนะคะ นี่กระทบกระเทือนการดำเนินชีวิตแต่ละคนไม่มีความสุขเลย อ่า คุณครูก็เลยบอกว่าครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบ มาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เห็นไหม พลังงานนะคะ พลังงานมีน้ำมัน เห็นพลังงานทั้งนั้นเลยนะ มีแก๊ส มีไฟฟ้า และมีน้ำ เอาล่ะ มานั่งกันทางนี้ ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง คุณครูก็สรุปแล้วนะ ว่าเนื่องจากพลังงานจำเป็นต่อชีวิตนั่นเองนะคะ คุณครูบอกว่าขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ น้ำมันดิบก็คือการขุดเจาะน้ำมันสูบน้ำมันขึ้นมาจากใต้พื้นดินนะคะ น้ำมันที่ขึ้นมายังเป็นน้ำมันดิบอยู่ มันต้องกลั่นก่อนถึงจะมาใช้งานได้ คุณครูบอกว่าขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง เห็นไหม เพราะว่าทั่วโลกต้องใช้น้ำมันนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมัน กลุ่มตะวันออกกลาง เช่นประเภทอะไรล่ะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ประเทศอิรัก อิหร่าน อย่างเงี้ยนะคะ เขาผลิตน้ำมันนะ แล้วเขาก็เลยเป็นผู้กำหนดราคากลาง เพราะประเทศเขาร่ำรวย มีบ่อน้ำมันเยอะนะคะ เราต้องไปสั่งซื้อจากเขา ถ้าเราไม่ประหยัด เราก็ต้องจ่ายเงินซื้อมาก มันก็สิ้นเปลืองนะคะ มันก็ทำให้เราเศรษฐกิจเราย่ำแย่ลงนั่นเอง และจะหมดเมื่อไรก็ไม่มีใครทราบ เมื่อไรนะลูกนะ ไม่ใช่เมื่อไหร่นะ หนูดูดีๆนะ รอไอไร ต้องอ่านว่าเมื่อไร ก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม คำนี้อ่านได้สองอย่างใช่ไหม การคมนาคมก็ได้ หรือการคมนาคมก็ได้นะคะ แต่คุณครูนิดติดคำว่าการคมนาคมก็คือการเดินทางนั่นเอง การขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา นี่ไง พอมีปัญหาน้ำมันแพงปั๊บ กระทบกระเทือนหมดเลย สินค้าก็เลยแพง คุณพ่อคุณแม่พาลูกไปเที่ยวไม่ได้ เห็นไหม นี่คือผลกระทบจากการใช้พลังงานนะคะ ซึ่งพลังงานมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็มันต้องมีวันหมดไปถ้าเราไม่ใช้อย่างประหยัด เพราะฉะนั้นทุกคนต้องประหยัดใช้พลังงานนะคะ เพราะพลังงานคือชีวิตของเรา แต่ละวันมันจำเป็นมากนะคะ วันนี้เราจะอ่านเฉพาะสองหน้านี้ก่อนนะลูกนะ หลังจากนั้นเราจะไปทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้า หกสิบสอง ข้อสี่กัน เตรียมไปเลย แบบฝึกหัดที่เราจะทำในหน้า หกสิบสอง นะคะ ก็คือข้อสี่ คุณครูนี้ให้หนูทำข้อห้าด้วยเลยนะลูกนะ ทั้งหน้าเลยนะคะ หน้า หกสิบสอง ทั้งหน้าเลยนะคะ นะ ทั้งข้อสี่และข้อห้า เรามาดูข้อสี่ก่อน อ่า เพราะฉะนั้นหนูต้องดูคลิปวิดีโอเท่านั้นและหนูจะทำได้นะคะ อย่าลืมนะต้องดูก่อน ข้อสี่ เขียนคำให้ถูกต้องตามคำอ่านต่อไปนี้ อ่า คำอ่านอ่านว่าขนม หนูต้องเขียนตรงนี้ว่าขนม เขียนคำให้ถูกต้องนะลูกนะ อันนี้คือคำ คำอ่าน เวลาเขียนตรงนี้เขียนคำเขียน ขนมจะเขียนยังไงเนาะ ที่เราอ่านผ่านมาก็มีแล้ว หนูไม่ได้ขนมนะในหนังสือนะคะ เปิดดูในภาษาปาทีนะคะ ขนมนะ ต่อไป ถนอม ตรงนี้ก็เขียนคำว่าถนอมให้ถูกนะคะ ถ้าหนูเขียนไม่ถูก หนูก็เปิดพจนานุกรมก็ได้ หรือหนูไปดูในหนังสือภาษาพาทีในบทที่หก เรื่องพลังงานชีวิตก็ได้นะคะ คำต่อไปเสมอ เห็นไหม หนูก็ต้องมาเขียนตรงนี้ว่าเสมอ คำต่อไปฉลาด เขียนตรงนี้ว่าฉลาด ผลิต เขียนตรงนี้ว่าผลิต ขยาย แล้วก็เขียนว่าขยายนะคะ อ่า ต่อไปคุณครูนี่เลื่อนอีก อ่า เลื่อนมานะคะ หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเบี้ยวอยู่ อ่า คำต่อไปว่าอะไรนะ จมูก เขียนจมูก ตลาด เขียนตลาด อย่าลืมเรื่องลายมือนะลูกนะ ลายมือเขียนให้สวยหน่อยนะคะ ตัวบรรจงสวยๆ หนูจะได้ดาวนะ ถ้าเขียนไม่สวยนั้นครูไม่ให้ดาวนะคะ นะ คนที่เขียนลายมือสวยมีหลายคนเลย ยกตัวอย่างนะคะ มีวรรณสูตร นี่ลายมือสวยเลย ครูชมตลอดเลย ไปเขาเราก็เขียนมาให้คุณครูนะคะ มีชุติการนะ ลายมือสวย เขียนมาให้คุณครู แล้วก็มีปิยวัฒน์ มีปิยพงษ์ เออ จำได้แล้วปิยพงษ์ด้วยนะลูกนะ นะ บางครั้งคุณครูเอ่ยชื่อไม่ครบทุกคนนะคะ แต่เดี๋ยวพยายามทยอยทยอยเอ่ยไปให้ครบนะคะ เขียนให้สวยๆอย่างนั้นแหละนะคะ หลายคนที่คุณครูให้ปรับปรุงใหม่ ครูจะไม่เอ่ยหรอกคนที่ปรับปรุงใหม่นะคะ แต่ถ้าหลายครั้งไม่ปรับปรุงครูจะเอ่ยนะ คนไหนหลายครั้งไม่ยอมปรับปรุงครูจะเอ่ยชื่อนะคะ อ่า แล้วหนูก็เขียนไปนี่ตะลิ่งเห็นไหมตะลิ่งก็เขียนตะลิ่ง ตะหนุก็เขียนตะหนุ ในเอ่อทักษะในภาษาพาทีเราอ่านหมดแล้วคำเหล่านี้นะคะ หนูไปเปิดดูย้อนหลังนะ ถ้าหนูเขียนไม่ถูกนะ หนูห้ามเดานะลูกนะ ห้ามเดานะคะ ไปดูให้ถูกต้องก่อนแล้วมาเขียน ไม่ใช่นึกอยากเขียนอะไรก็เขียนไป ไม่เอานะ ไม่น่ารักอย่างนั้นไม่น่ารักเลย ถ้าเดานะ อ่ามาข้อห้าด้วยทีนี้ทำข้อห้าด้วยนะคะในตารางให้ทำแค่ข้อสี่ครูจะให้ทำข้อห้าไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา อ่านะคะข้อห้า ข้อห้า แต่งเติมคำขวัญต่อไปนี้ ให้เป็นคำที่กะทัดรัด และคล้องจองกัน อ่าแต่งคำขวัญให้กะทัดรัดคล้องจองกันอ่าเช่นประหยัดไฟวันละนิดเห็นไหมประหยัดไฟวันละนิดหนูก็เติมไป อ่าหนูจะเติมอะไรเป็นคล้องจองให้ต่อไปเนี่ยบรรทัดตัวนี้เป็นคำขวัญนะคะ คำนี้เขาให้มาว่าป่าไม้มีคุณค่าอ่าหนูก็เติมให้คล้องจองกัน เดินวิ่งจงระวังหนูก็แต่งคำขวัญอีกให้คล้องจองกันนะคะแต่งเองนะลูกนะแต่งเอง นะแต่งเองนะประหยัดไฟวันละนิด แล้วก็จะเติมว่าไง อ่าเติมว่าเอาเองนะคะตรงนี้นะอ่าลองลองฝึกเติมดูป่าไม้มีคุณค่า เราเติมต่อ เดินวิ่งจงระวังแล้วหนูก็เติมต่อให้มันคล้องจองกับคำนี้เป็นเขาเรียกว่า แต่งเติมคำขวัญต่อไปนี้เห็นไหมให้เป็นคำที่กะทัดรัดและคล้องจองกัน โอเคนะคะ คิดว่าหนูทำได้นะ อ่ะทำได้นะคะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมทำให้เสร็จก่อนหนังสือถึงอ่านทีหลังนะคะซิปเอ่อคลิปการอ่านที่ส่งให้คุณครูในไลน์รวมหมายถึงหนูต้องทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยส่งครูเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วหนูถึงทำ ถึงหนูถึงมาอ่านหนังสือให้คุณครูและเพื่อนๆฟัง ถ้าหนูยังไม่ส่งแบบฝึกหัดหนูอย่าเพิ่งอ่าน นะคะเพราะมันจะเสียเวลาหนูจะทำแบบฝึกหัดไม่เสร็จนะคะ นะ เชื่อฟังคุณครูนะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วย นะคะตั้งใจ เชื่อฟังเหมือนนั่งเรียนในห้องนั่นแหละและหนูจะเป็นเด็กเก่งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนิดก็ขอพบปะเราแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย